สวัสดีครับนักศึกษาใหม่ทุกท่านผมรองศาสตราจารย์ดร.บัญญัติศรีธนาวงศ์คณบดีคณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะครับพร้อมด้วยคณาจารย์และก็เจ้าหน้าที่บุคลากรของคณะนะครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่นักศึกษาเนี่ยได้มาเรียนที่คณะของเรานะครับแล้วก็ คณะของเราเนี่ยก็จะดูแลนักศึกษา เป็นอย่างดีนะครับนะ จากนี้เราจะไปเยี่ยมชมคณะ ของเรากันนะครับ ครับก่อนอื่นก็จะต้องสวมแมสตามมาตรการนะครับ การเฝ้าระวังนะครับ เราก็จะมีการ วัดไข้นะครับ อุณหภูมิปกตินะครับแล้วก็มี ใช้เจลนะครับเพื่อที่จะทำการฆ่าเชื้อนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อตรวจแล้วเนี่ยก็จะมีการ ติดสติ๊กเกอร์นะครับคณะเทคโนโลยีการเกษตรของเรามุ่งเน้นผลิตบัณฑิต ที่มีคุณภาพด้านการเกษตรและอาหารสู่สากลครับ
ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ
คณะของเรามีสาขาที่หลากหลายนะครับ ประกอบด้วย4สาขาด้วยกันนะครับได้แก่สาขา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร สาขาสัตวศาสตร์ สาขาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ และสาขาเกษตรศาสตร์ครับ นอกจากการจัดการศึกษาด้านการเรียนการสอนแล้วทางคณะก็ยังได้จัดความรู้ทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมนะครับเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยได้สามารถศึกษาเรื่องราวของท้องถิ่นได้อย่างครบถ้วนนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 และวิถีชีวิตใหม่ ทางคณะก็ได้ จัดรูปแบบการเรียนการสอนเป็น2รูปแบบนะฮะทั้งแบบออนไลน์และแบบผสมผสานโดยขึ้นอยู่กับ ในแต่ละรายวิชา คณะของเรานะครับก็ยังมีผู้บริหารอีก3ท่าน นะครับได้แก่ รองคณบดีฝ่ายวิชาการนะครับดร.จุฑามาศ แก้วพันธ์นะครับรองคณบดีฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภัตตากำสกุล และรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาดร.ทวิรัตน์ก้อนเครือ นะครับ ทั้ง3ท่านนี้ก็จะช่วยดูแลนักศึกษานะครับ ให้เรียนนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมได้อย่างมีความสุขนะครับและผมก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า นักศึกษาที่มาเรียนที่คณะของเราเนี่ย จะ ประสบความสำเร็จ ทุกคนนะครับ แล้วก็ออกไปเป็นบัณฑิต ที่มีคุณภาพรับใช้สังคมและประเทศชาติได้เป็นอย่างดีนะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอให้ นักศึกษาเนี่ย ได้มีความสุขนะครับกับการ ที่จะมาเรียนกับคณะของเรานะครับ แล้วก็ขอให้นักศึกษาเนี่ย ได้ติดตามนะครับดูคลิปวิดีโอนะครับต่างๆที่คณะได้จัดเตรียมไว้ให้ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่านนะคะรวมถึงผู้ปกครองนะคะที่อาจจะได้เข้าร่วมรับชมการประถมนิเทศในครั้งนี้นะคะก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวค่ะอาจารย์ชื่ออาจารย์จุฑามาศ ทะแก้วพันธ์นะคะปฏิบัติหน้าที่เป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการค่ะ ซึ่งอาจารย์รับผิดชอบหน้าที่การดูแลนักศึกษานะคะที่เกี่ยวกับเรื่องฝ่ายวิชาการนะคะได้แก่การลงทะเบียนเรียนนะคะ การรักษาสภาพนะคะการเข้าเรียนและการสอบนะคะการปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของมหาวิทยาลัยและของคณะนะคะตลอดจนเรื่องของการรับทุนการศึกษาการหารายได้ระหว่างเรียน การเข้าแข่งขันทักษะทางวิชาการสู่ความเป็นเลิศนะคะการขอจบการศึกษาและก็การรับคำปรึกษาแนะนำนะคะในด้านอื่นๆในเรื่องของการใช้ชีวิตได้ทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งอาจารย์ต้องแจ้งนะคะว่าในหลักสูตรทุกหลักสูตรของคณะเราเนี่ยนะคะได้กำหนดไว้นะคะว่าจะต้องใช้เวลาในการเรียนขั้นต่ำอย่างน้อย 6 ภาคการศึกษาหรือ 3 ปีนะคะ แต่ก็ทั้งหมดก็ไม่เกิน 16 ภาคการศึกษาหรือ 8 ปีนะคะก็อาจจะเห็นข่าวได้ว่ารุ่นพี่ของเราจบ 3 ปี 3 ปีครึ่งนะคะซึ่งเป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นหลักสูตรของเราระบบจัดการศึกษาของเราเนี่ยรองรับความแตกต่างความหลากหลายรวมถึงศักยภาพของแต่ละคนนะคะทุกคนมีโอกาสที่จะทำได้นะคะ ซึ่งการจัดการศึกษานะคะของเราเนี่ยจะเป็นระบบทวิภาคหมายความว่าปีการศึกษาหนึ่งจะประกอบไปด้วย2ภาคการศึกษานะคะในแต่ละภาคการศึกษาเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษาไม่ต่ำกว่า15สัปดาห์ และในแต่รายวิชานะคะนักศึกษาอาจจะ เรียกว่าโดนเช็คชื่อหรือว่าสุ่มเช็คนะคะเวลาเรียนนั้นจะต้องไม่ต่ำกว่า80%ค่ะนะคะนักศึกษาจึงจะสามารถที่จะเข้าสอบได้นะคะ โดยในปีแรกนี้นะคะนักศึกษาจะต้องเรียนหมวดวิชาศึกษาทั่วไปค่อนข้างเยอะนะคะ รวมไปถึงวิชาที่ เป็นวิชาปรับพื้นฐานนะคะ เป็นวิชาพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ พอมาในปีที่ 2 ปีที่ 3 ปีที่ 4 นะคะ ก็จะได้เรียนวิชาเฉพาะด้านมากยิ่งขึ้น และนะคะก็จะได้ออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพ หรือถ้านักศึกษาเลือกระบบสหกิจศึกษานะคะ โดยเก็บชั่วโมงนะคะ ไม่ต่ำกว่า 700 ชั่วโมงนะคะ และเมื่อเรียนไปแล้วนะคะ จนถึงเทอมที่2นะคะ นักศึกษาจะต้องมีคะแนนสะสมเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 1.6 และในเทอมต่อๆไปคือ 1.8 เพื่อที่จะจบการศึกษาได้ ซึ่งรายละเอียดเหล่านี้นะคะ นักศึกษาสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ในคู่มือนักศึกษาที่ได้รับแจกไปนะคะ เพื่อประโยชน์นะคะของตนเองนะคะ ในเรื่องรายละเอียดต่างๆ อาจารย์ก็จะขอแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ จากรุ่นพี่ของพวกเราที่มักพบว่าในปีแรกๆหรือในเทอมแรกของการ ปรับเปลี่ยนระบบการเรียนเข้ามาสู่ในรั้วมหาวิทยาลัย ก็มักจะเจอนะคะ โดยเฉพาะพวกเราที่จบจากสายศิลป์นะคะ ก็คือ มักจะเปรยให้ฟังว่าผมรู้สึกว่าพื้นฐานความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ทางคณิตศาสตร์ไม่เพียงพอ ทางฝั่งที่จบสายวิทย์ก็มักจะบอกว่าทักษะทางภาษาผมโดยเฉพาะภาษาอังกฤษยังไม่ค่อยดีเลยครับอาจารย์เลยทำให้ผลการเรียนในช่วงเทอมแรกๆไม่ค่อยดี ซึ่งไม่ต้องกังวลใจนะคะ ทางมหาวิทยาลัยแล้วก็ร่วมกับทางคณะเองเนี่ยเรามีระบบของการปรับพื้นฐานนะคะ รวมไปถึงจัดให้ทางคณาจารย์นะคะ เข้ามาช่วยสอนเสริมรวมถึงรุ่นพี่นะคะ เข้ามาแนะนำ การพัฒนาตนเองเรื่องของพื้นฐานทักษะเหล่านี้นะคะ ซึ่งทางอาจารย์นะคะ แล้วก็บุคลากรของคณะเทคโนโลยีการเกษตรนะคะ ยินดีที่จะช่วยสนับสนุนนะคะ ให้นักศึกษาเนี่ยประสบความสำเร็จทั้งในการเรียนและการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยค่ะ โดยเราได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าบัณฑิตของเราที่จบจากคณะเราเนี่ยจะต้องมีคุณธรรมนำรู้สู้ปัญหาสู่ภูมิปัญญา พัฒนาท้องถิ่นและก็สู่สากลค่ะ ในท้ายที่สุดนี้อาจารย์ก็ขออวยพรนะคะ ให้นักศึกษาใหม่ของอาจารย์นะคะ มีความเจริญก้าวหน้าในเส้นทางของการเป็นคนดีคนเก่ง และก็เป็นคนที่มีความสุขด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภัทรา ก่ำสกุล ในนามของรองคณบดีฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาใหม่ทุกท่าน และขอต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกคนนะคะ ที่จะได้เข้ามาร่วมเรียน กับคณะเทคโนโลยีการเกษตรของเรานะคะ ซึ่งจะมาเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวของเรานะคะ และหวังว่านักศึกษาใหม่ทุกคนนะคะ จะได้รับความรู้และประสบการณ์ดีๆนะคะ ในหลาย ๆ ด้านจากมหาวิทยาลัยและจากคณะของเรานะคะ และขอให้นักศึกษาใหม่ทุกท่าน ตั้งใจเรียนเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ได้จากคณะของเรานะคะ แล้วก็มีความสุขในการเรียน การปรับตัว การใช้ชีวิต และสุดท้ายนี้ขออวยพรให้กับนักศึกษาใหม่ทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เรามุ่งมั่นและตั้งหวังไว้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน อาจารย์อังนะคะ อาจารย์ทวิรัตน์ก้อนเครือ อาจารย์เป็นรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาค่ะทำหน้าที่ดูแลนักศึกษาในด้านต่างๆ ยกเว้นในเรื่องของ การเรียนนะคะ โดยเรื่องที่อาจารย์ดูแลเนี่ยจะแบ่งเป็น2เรื่องหลักๆเลยก็คือ 1 ในด้านวินัยนักศึกษานะคะ แล้วก็2ก็คือด้านการพัฒนานักศึกษานะคะ สำหรับด้านวินัยนักศึกษา อาจารย์จะดูแลในเรื่องของความประพฤติค่ะของนักศึกษา นักศึกษาทุกคนเนี่ยจะมีคะแนนความประพฤติของตนเองนะคะ ทั้งหมด 100 คะแนน โดยที่นักศึกษาจะต้องรักษาระดับคะแนนของตัวเองเอาไว้ จนกว่าจะจบการศึกษานะคะ ถ้าใครถูกหักคะแนนออกไปไม่ถึง 100 คะแนนเนี่ยก็จะไม่จบการศึกษานะคะ โดยที่การถูกตัดคะแนนความประพฤติจะถูกตัดใน2กรณีค่ะ 1 ก็คือนักศึกษาทำความผิดนะคะ แต่เป็นความผิดที่ไม่ร้ายแรงนะคะ อย่างเช่นอะไรบ้างนะคะ เรื่องการแต่งกายให้ถูกระเบียบนะคะ ในเรื่องของการห้ามสูบบุหรี่ในที่ห้ามสูบ การทะเลาะวิวาทนะคะ หรือการไม่สวมหมวกนิรภัยเวลาเข้ามหาวิทยาลัยจะถูกหักคะแนนทั้งหมด 10 คะแนนนะคะ ต่อเรื่องต่อครั้งนะคะ กรณีที่2ก็คือนักศึกษาทำความผิดร้ายแรงนะคะ อันนี้ถูกหักคะแนนเยอะเลย 50 คะแนนนะคะ เช่น ขโมย ลักทรัพย์นะคะ เสพสิ่งมึนเมา เล่นการพนันในมหาวิทยาลัย ทุจริตในการสอบนะคะ รวมถึงประพฤติตนก้าวร้าวต่อครูบาอาจารย์นะคะ รวมทั้งบุคลากรในมหาวิทยาลัย แล้วก็ การโพสต์ข้อความต่างๆผ่านสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ที่ส่งผลเสียต่อมหาวิทยาลัย อันนี้ก็ถูกหักคะแนนความประพฤติเช่นเดียวกันนะคะสำหรับนักศึกษาที่ถูกหักคะแนนความประพฤติจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ทางส่วนกลางนะคะ หรือกองพัฒนานักศึกษาจะเปิดให้ นักศึกษาได้ทำกิจกรรมเพื่อแก้คะแนนความประพฤติเดือนละ1ครั้งเท่านั้นนะคะ ที่คณะของเราไม่ได้มีการเปิดกิจกรรมเพื่อแก้คะแนนความประพฤติ เพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องไปติดตามที่กองพัฒนานักศึกษาเองนะคะ ทั้งด้านในส่วนของกิจกรรมพัฒนานักศึกษานะคะ จะแบ่งออกเป็น 5 ด้านหลักๆนะคะ 1 ก็คือกิจกรรมส่งเสริมคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ได้แก่พวกทักษะทางปัญญาการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะ ทักษะการสื่อสารนะคะ ระหว่างบุคคลนะ ทักษะในเรื่องของการวิเคราะห์ การคิด แล้วก็การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีนะคะ ด้านที่2ที่จะได้รับการส่งเสริมก็คือการส่งเสริมสุขภาวะ สุขภาวะในที่นี้ก็คือทำให้นักศึกษามีความ แข็งแรงนะคะ สุขภาพแข็งแรงทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจด้วยเนาะ กิจกรรมที่3ก็คือกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์นะคะ นักศึกษาจะต้องมีจิตสาธารณะนะคะ สร้างประโยชน์นะคะ ให้กับ ภายนอกนะ 4 ก็คือส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนะคะ ต้องเป็นคนดีด้วยจะเป็นคนเก่งอย่างเดียวไม่ได้นะคะ แล้วก็ด้านที่5 นักศึกษาจะได้รับการส่งเสริมในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมความเป็นไทยนะคะ นักศึกษาจะต้องสะสมเครดิตกิจกรรมนะคะ ให้ครบ 100 คะแนนถึงจะจบการศึกษา โดยเครดิตกิจกรรมจะแบ่งเป็น กิจกรรมของส่วนกลางนะคะ เป็นกิจกรรมบังคับทั้งหมด 20 เครดิตนะคะ กิจกรรมบังคับของคณะทั้งหมด 40 เครดิต โดยของคณะเนี่ยจะถูกแบ่งออกมาเป็นกิจกรรมสาขาอีก 10 เครดิตนะคะ นักศึกษาต้องทำกิจกรรมของสาขาด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือกิจกรรมเลือก อันนี้ไม่ได้บังคับ เป็นกิจกรรมเลือกนะคะ 40 เครดิต นักศึกษาสามารถเลือกได้อย่างไร เลือกได้จากกิจกรรมของส่วนกลางก็ได้นะคะ กิจกรรมของคณะเองก็ได้ หรือกิจกรรมของคณะอื่นที่เขาเปิดให้ลงทะเบียนก็ได้นะคะ กิจกรรมใดๆที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ จะเกิดขึ้นได้นะคะ จากทีมงานนะคะของรุ่นพี่ของเราที่เป็นนักศึกษาเป็นกลุ่มผู้นำนะคะของคณะ ซึ่งเราจะเรียกทีมพี่ๆนี้ว่าสโมสรนักศึกษานะคะ พี่ๆจะมีกลุ่ม Line Open Chat นะคะสำหรับประชาสัมพันธ์กิจกรรม หรือให้คำแนะนำตอบคำถามน้องๆนะคะ ซึ่งกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็จะถูกแชร์ไว้บนเพจ Facebook ด้วยนะคะของสโมสรนักศึกษา สุดท้ายนี้ค่ะ อาจารย์ก็ขอให้นักศึกษานะคะ มีความสุขในการเรียนนะคะ สนุกกับการทำกิจกรรม มีความเชื่อมั่นศรัทธาในคณะของเรานะคะ ว่าจะช่วยหล่อหลอมให้นักศึกษาเนี่ย เป็น คนดีคนเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีคุณภาพเนาะ แล้วก็อาจารย์ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาทุกคนที่ได้เข้ามาเรียนในคณะของเราทุกคน แล้วก็พบกันที่คณะของเรานะคะ สวัสดีค่ะ